ในที่สุดโอก็ได้มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว นี่คือคุณเชฟเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้าน เรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้น่าเศร้ามากๆ เพราะบ้านหลังนี้ที่โอกำลังจะลงพื้นที่ดู นายทุนขายฝากกำลังจะยึดภายในต้นเดือนกรกฎานี้ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณพ่อเป็นผู้นำทรัพย์นี้ไปจำนำจำนองขายฝากกับนายทุน ซึ่งทางเจ้าของแจ้งว่าเป็นเพื่อนกัน ลูกๆทุกคนไม่มีใครทราบ พอมาทราบอีกที ใกล้จะหมดสัญญาลงแล้ว ที่ดินผืนนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ซื้อมานานและกำลังจะตกทอดเป็นมรดกของลูกๆ เลยทำให้ลูกๆอยากจะยื้อตรงนี้ไว้ ทางลูกๆเองก็ไม่ทันตั้งตัว เมื่อโอได้รับข่าวสารนี้มาจากพี่ปลา ตอนแรกเข้าใจผิดว่าบ้านหลังนี้ต้องการขายในราคา 450,000 บาท พอยืนคุยไปคุยมาได้สักพักหนึ่ง ถึงได้รู้ความจริงว่าทางคุณเชฟและคุณพ่อต้องการที่จะย้ายนายทุน พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ 70 ตารางวา มีบ้านสองหลัง ตอนเดินทางมาโอเองก็ได้ทำการบ้านมาในแนวว่าต้องการจะขายและพร้อมกับทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลย แต่เมื่อมาถึงหน้างานก็กลายเป็นคนละเรื่อง ก็ยิ่งทำให้โอนี่หนักใจเลย และยิ่งมาเจอสภาพบ้านหลังนี้ที่น้ำขังอยู่ทำให้เราหนักใจเลย เราจะขายยังไงดี และคุณเชฟเองก็พยายามอธิบายให้โอฟังว่า จริงๆแล้วน้ำไม่ท่วมนะตรงนี้ แค่ฝนตกหนักทุกวันเลยทำให้น้ำขัง พื้นที่แถวนี้ราคาจริงๆแล้วได้มากกว่า 800,000 บาท ตอนนี้เจ้าของต้องการขายฝากเพิ่มแค่ 400,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจก็ทักมานะคะ ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกัน ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทุกคนมาลุ้นกันนะ โอจะทำงานนี้สำเร็จหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้โอและทีมงานนะคะ โอจะทำมันให้เต็มที่